สมัคร เอาแย่ โอเค
มื้อแรกของวันนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นกินด้วยชายโฮมชื่อดังของ แถวย่านสวนสัตว์เปิดเขา เลี้ยงดูที่มีน้ำอะไรบ้าง
โค้กแฟนต้า
มันต้องมีดิ
อย่างที่ไม่ดีของสังคมนะครับดูดบุหรี่ครับโอ้
ผมเห็นว่าเขาผลิตบุหรี่กันเยอะไง
อะไรนะ
เห็นว่าเขาผลิตบุหรี่กันเยอะ
อ๋อก็เลยดูดให้ใช่ไหม
มีบุหรี่เยอะก็เลยอยากบุหรี่ให้มันหมดในโลกนี้ไป
เจโตชอบจริงคนอย่างเงี้ยคนที่ผมต้องการ
<laughs>
คิดได้ยังไงต่อเลยดีกว่า
พี่ก็บอกบ่ายสองฝนลงแล้ว
ไอ้สองฝนลงแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เจอ
action ครับ
อ้าวมึงเดินไปไหนน่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่เขาเขียว
อยู่จังหวัดชลบุรีดูแผนที่กัน
ตอนนี้ตอนแรกเราเข้ามานี้ครับเราเลี้ยวมา
ครับเข้ามาอยู่นี้
มาดูชะนีกันดีกว่าครับ
มึงทำมันเคยเกรงใจคนดูมั้ยเนี่ย เออลองอันนี้ดีกว่าใช่ไหมนี่ดีกว่า
ลำบาก
ติดตามดูแล้วกันเพราะว่าเราทำอะไรยากเพราะสถานที่มันไกลมาก ไม่สนอะไรวะ ไม่อยากชิดครับเพราะว่าเราอยากจะบอกว่าเราชิดไม่ได้ เพราะว่า แซ่บตาครับจริงๆ
อ่า
ขาวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ใช่ไหม เห็นเหมือนกันเลย แต่มีลูกแล้วปัญหาไม่ใช่ปัญหาครับผมมาดูสัตว์ครับผม ไอ้เหี้ย ไปรอดูกัน เข้ามาด้วย
เออ มาแล้วมาอีกตัวแล้ว
กูโดดไม่ผ่านแน่เลยวะ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงห้องน้ำมีสมาชิกเราหนึ่งคนครับผมค่อนข้างจะ ปวดหนักเลย
ที่อยู่นั่นเองครับ
ขี้นั่นนะครับได้ยินเสียงเลยตุ๋มเลยครับผมหย่อนไส้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เมื่อกี้เราเข้าไปในห้องน้ำเราก็เจอปริศนาของเขาเขียวฮะ
ครับว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร เราไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้ปริศนาแรกก่อนจะเข้าไปต้องคลายปริศนาห้องน้ำครับ ทำไมต้องยืนท่านี้ฮะ
เอาไปคิดเป็นการบ้าน
<laughs>
เอาไปคิดดูไปดูไป
กดตัวที่ยีราฟเปล่า
โดนกวางมันให้อะไร กินหญ้าหรือกินถั่วฝักยาว
อยากจับอ่ะอยากจับ
เรา
ภารกิจนี้เฟล
ไม่สำเร็จ
แย่ลงผิดที่มดแดงเต็มเลยแซด
โดนมดเดียงครับ เป็นอีกจุดหนึ่งครับการที่คนที่มาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวต้องระมัดระวังในบริเวณนี้เรามาดูกันว่าให้ระวังอะไรนี่ครับผม จอดรถบริเวณนี้โปรดระวังนกยุงตี รถของท่านนกยุงมันคงแขนเป็นแบบโรบอคอปอะ
มัน
รถอาจจะพังได้อะไรอย่างนี้เหตุผลนะครับเงาสะท้อนจากรถท่านเป็นสาเหตุให้นกยุงตีรถ นี่ครับความรู้ผมเพิ่งรู้อะวันเนี้ยเพิ่งรู้เลย
เองว่างั้น
จอดรถกูต้องกลัวนกยุง ไปต่อ
แต่ ถ้ารถของมึงมึงไม่ต้องกลัวนะเว้ยเขาตีรถของท่านอย่างเดียวเลย
ถ้ารถของมึงไม่เป็นไรเขาตีรถของท่านอย่างเดียว
โอ้ยบ้า
ครับผมดูนะครับ ซูมไหมครับชุดดำครับ
ครับ เห็นไหมครับตัวนี้กับตัวนี้ครับเหมือนกันครับ
ซูม ไม่ครับไม่ครับไม่ซูมชุดดำซูมชุดดำครับ จบครับผม น่าสนใจกว่าครับผม ดีที่สุดในละแวกนี้ครับ
เห็นไหมครับแลบลิ้นด้วย
นี่อันเนี้ยทีเด็ด
เห็นขนหาย
แย่งกับมันกินดิ
ถ่าย
ถ่ายอยู่
เอาถ่าย
แย่งกับมันกินลง
ด้านขวานะฮะ
อันนี้เขาเรียกจุดอะไร
ขวาของเรา อันนี้สมัยสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมตอนนี้ที่มีรบกันทางภาคตะวันออกนะฮะ จริงๆมันสตาร์ทติดนะฮะ แต่มันลงไม่ได้ลงไม่ได้เย็นนะฮะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งเลยนะฮะ
เราสหายเฮีย
ถ้าเกิดนกยูงไม่ฮะนกยูงเห็นเงากระจกปั๊บเห็นเงาในตัวแว่นกระจกแว่นนะฮะ
นะฮะ
มันจะเดินออกไปข้างนอกไปฟาดรถของคุณเลยฮะ
นี่ลงอันนี้ขึ้นเราเป็นคนชนชั้นสูงเราขึ้น
โอเคเรามีอะไรให้ดูแล้วครับ ตามไปดู
เกียรให้เลย
เจอเป้าหมายแล้วเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
จริงเหรอฮะ
จริงครับ
การให้เกียรติของผู้หญิงนะฮะ ใส่แว่นเพื่อที่มองชัดๆขึ้นนะ ถ้าเกิดถอดแว่นแล้วการมองอาจจะผมอาจจะหื่นนิด
นิดเดียวอ่ะ
ไม่คงเนี่ยคงไม่นิดนะฮะ
นี่มันทำใหม่
โอ้โหเป็นวิวที่สวยงามเอ้ยใช่มึง
ไม่ทันรู้อะไรกล้องหลัง จะดูยังไงว่านกตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะฮะ จะสังเกตดีๆถ้าเกิดมันขึ้นกระโยกมันตัวผู้
โอ้โห
มันแผลแม่เบี้ยดูดิแม่มึง
แม่เบี้ยป้ามึง นกยูง ที่นั่งพักผ่อนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว
ก็เนี่ยแหละที่นั่งพักผ่อนถ้าลงไปเหนื่อยแน่นอน
หมีแพนด้าพันจมูกยาว
ฮะ จมูกยาวฮะ
จาก แอฟริโกเกไดเฮีย
ขาเป็นกีบใช่
เอาใหม่นะฮะมานี่มานี่ฮะ
แอฟริโกกิไดเฮีย
ขออีกรอบนะ
แอฟริโกกิไดเฮีย
มันเป็นส่วนไหนของโลกฮะ
อยู่แถวเกือบชานโลก
สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับผมอันนี้ก็จะมาถึง
บ
ฮิปโป
ในช่วง
โปเตมัส นี่ภาษาอะไรอะ ปริงบรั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 งดอ อย่าพร้อมดังอย่าพร้อมโด
บ่า
ห้ามออกกำลังกาย ห้ามออกกำลังกาย
เอาใหม่เอา
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตอนนี้ก็ มาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะแต่ละคนแม่งเกรียนไง ไม่รู้เอาสาระตรงไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดอยากได้สาระก็ดูสาระคดีเอาเองเลยป่ะ เอา รู้เหรอโอเค เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน
ก็เดี๋ยวถือว่าจบทริปเขาเขียวแต่เพียงเท่านี้ Official แต่เดี๋ยวไปซัดอาหารเย็นกันต่ออาหารเย็นนี่ไปที่ไหนกันดี
น่าจะไปใกล้ๆแถวนี้พัทยาบางแสนนี่
พัทยาหรือบางแสนนี่โหวตดิ โอ้ยเหี้ยนั่นอิ่มแล้วมั้ง แดกไปหมด
จานไม่กิน
จาน
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกัน
รอลุ้นแล้วกันว่าตกลงได้ไปบางแสนหรือพัทยาหรือว่าได้กลับไปบางปู
หรือจะกลับไปกินที่บ้านเลย โอเคครับไปแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะครับอยู่บนเขาสามมุก เดี๋ยวเรามาจิบเบียร์เล็กน้อยแล้ว มารับประทานข้าวนะฮะ ข้างหลังนี้เป็นวิว
ตอนนี้รอดูพระอาทิตย์ตก
เราดูพระอาทิตย์ตกนะ เขานะ
ที่นี่ ลิงกัด เป็น ลิงพันธุ์ใหม่ ลิงกัด
ลิงกัด
เดินมา
เฮียลิงกัด
เกรียน
เกรียนทั้งสองตัวเลยครับ
ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ รับประทานพระกายหารแพนไปดูเลย ตอนนี้อยู่ในเวลา6 โมงตรงครับเคารพธงชาติยื่นเร็ว เอาสิยื่นดิ แต่ถ้าช่วงกลางคืนครับมันจะเปิดไฟสวยงาม นี่เรามาโลตัสครับผมโลตัสบางแสนดูครับโลตัสบางแสน เรามาดูแล้วก็ข้างๆมีงานคล้ายๆตลาดนัดมีตลาดนัด อย่าเพิ่งแพนนะครับมีตลาดนัดเราจะพาท่านผู้ชมไปลองดูกันว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนไป ที่นี่แปลกมาก
ฮะ
Baby, what you get your body from? Tell me what you get your body from. Baby, what you get your body from? Tell me what you get your body from. I got it from my mama. I got it from my mama. I got it from my mama. I got it from
รถ
Baby, what you get?
บีเอลเชอเอล
เดี๋ยวผมนี่ก็อยู่ข้างโลตัสของบางแสนครับ ญาติก็ บางแสนนะ แต่ว่าตอนแรกจะขับกลับเที่ยวแหละ ก็ผ่านมาแม่ง เสียงหูดี ได้ยินเสียง
นี่มันเป็นตลาดนัดใหม่ใหม่จริง ไม่เคยรู้จักนะ
วันนี้ผมมาผ่านตลอด ตอนนี้ผ่านไม่ได้ต้องแวะเข้ามา
ต้องแวะเข้ามาจริงโลตัสที่นี่สุดยอด
ยอด
สุดยอดจริง ทุกคนที่มาต้องแวะ
Wondering just where you got that from. Tell me what you get your body from. Tell me what you get your body from. Baby, what you get your body from. Ladies, ladies. Like a mama, and if a mama real ugly, I guarantee she gon' be ugly like a mama, like a mama. Baby, what you get?
ใช้ไม่ได้ตรงนั้น
Tell me what you get.
ข้างบนมีไหมนั่นเนี่ย กับร้านอเนกประสงค์ตรงนี้กับกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับ มากมายเลยทีเดียวอาทิเช่นปลาโป่งนะครับ บ้านเด็กเล่นนะครับหรือว่าบ้านลมนะครับสาวลำวงย้อนยุคนะครับ คอนเสิร์ตอีกมากมายเลยทีเดียวพ่อค้าแม่ค้าสนใจขายฟรีเช่นกันครับ สาวๆโพสท่าสวยๆนะครับ ให้น่ารักเข้าไว้ให้สวยงามเข้าไว้
ครับเมื่อกี้เกิดอาการ ออกนอกเส้นทางนิดหน่อย นะเนื่องจากว่าเราเจอ
โคครับ
สิ่งลบเร้า
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้คือเราจริงเราจะไปทำบุญนะฮะปล่อยโคฮะ
ปล่อยโคไปทำบุญปล่อยโค
ปล่อยชีวิตโคฮะไถ่ชีวิตโคคือว่า
ครับ สุดตีน
แต่โคที่เห็นไม่ได้สีขาฮะ โคโยตี้ชัดฮะ
โคมีสองขาเอง <laughs> Amazing Thailand
พี่ดูว่า ทางเข้าดีๆก็ไม่เข้าฮะหาเข้าที่จอดจนได้แล้วต้องเดินไปจนได้ลุยหญ้าลุยอะไร
ลุยหญ้าเดินไปถ่ายกลางหญ้า
พี่ดูว่า บ้ากามอ่ะใช่ไหมบ้ากามตรงเนี้ย
ที่สวดแล้ว อันนี้คือสมาชิกบ้ากามของเรานะครับ
ผมไม่ครับผมไม่ได้บ้ากามครับ
ไปบ่อย
ผมมาตลาดนัด
เอาอย่า
คุย